ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาคุยกัน ก่อนหวยออกลาวพัฒนาเนาะครับเนาะหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ครับวันนี้ก็มีอยู่ สิบสาม สำนักเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ เลขล่างก็ออก ศูนย์ สี่ นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับ ว่ามีอาจารย์แน่ๆนะครับ ครับแต้มเริ่มจากของสุดใจพารวยนะครับเนาะ ครับ บนล่างนะครับ วิ่งรูด สี่ กับ เก้า เน้นที่ สี่ นะครับ ครับส่วนเด็กมันเอามาจับคู่กับ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หก นะครับเนาะ ครับจับคู่กับ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ครับเน้นที่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ นะครับ ครับส่วนตัวที่บนเน้นนี่ครับ เบิ่งไว้เนาะครับเนาะ เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เบิ่งนะครับ เอาฉะนั้นเนี่ยพ่อแต้มขอเน้นย้ำไว้ด้วยครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ ครับ เอา เตรียมกับขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้แต่ว่าสุดใจพารวยเพิ่นว่างวดสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเขา ครับเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ครับปูโคราช บนวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับจับคู่กับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สามครับติดศูนย์ก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามเนาะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับล่างวิ่งรูดเจ็ดตัวเดียวนะครับ จับคู่สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า สาม หกนะครับเนาะ ครับ เอาติดเจ็ดก็มีสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ดนะครับสามหาง เอาส่วนตัวที่ปูบนเน้นให้เฮาก็เอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกันหลายๆอาจารย์เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับปูหลายๆด้วยครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปด ปูห้าเจ็ดแปดนี่เขามาแล้วสองงวดนะตามที่พ่อแต้มเห็นเนาะครับเนาะ
งูหล่มเลยงูตะวันหล่มเลย
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สามพ่อแต้มก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิกได้เป็นแนวทางนำกัน ก็เห็นว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางหลายตัวเนาะครับเนาะ
ไปตอนสอง
ครับแต่ว่าคันร่วมกับตัวกันแล้วกันเจ็ดหาง นะครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับ
อันนี้
จับคู่แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง กันศูนย์ศูนย์สองสองหกหกนะครับเนาะ ครับเอาวันนี้ก็ขอให้เดินต่อเข้าอีกเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี ก็จะได้สกๆมันๆกัน ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ ปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับ
เฮ้ย
คอยเข้าตรงๆคืองวดที่ผ่านมาอีก นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม
บ่ก่อนเดี๋ยว
ไปต่อครับผม
บ่ บอกเลย
ครับไปต่อที่อาจารย์เม่งนะครับเนาะ ครับ
แม่แตนมัน
งวดที่ผ่านมากะเลขวิ่งเพิ่นเข้านะครับ งวดนี้อาจารย์เพิ่นให้มาบนล่างนะครับเด้อบนล่างวิ่งรูดสี่กับแปด ครับก็อยู่ในนี่ก็ สอง สาม สี่ แปดนะครับเนาะเลขในเลขจับวินกันนะครับ ครับส่วนอาจารย์จับคู่มาให้ก็มีสอง สาม สอง สี่ สอง แปด สาม สี่ สาม แปด สี่ แปด ครับกันหนึ่ง แปดนะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็ห้า สอง สี่ หก สอง สี่ หก สอง แปด เน้นสุดๆสอง สี่กับสอง แปดนะครับ เอางวดนี้ขอให้แตกทั้งจับคู่ดำเด้องวดนี้อาจารย์ ครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆอาจารย์แม่งนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาปูศูนย์เจ็ดนะครับปูศูนย์เจ็ดนี่รู้สึกว่า เขามาดีตลอดนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับศูนย์สี่เข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับงวดนี้ปูให้มากอะ บนวิ่งรูดสองตัวเดียวนะครับ แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สอง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับ ส่วนล่างนะครับเนาะ ล่างวิ่งรูดแปดตัวเดียวนะครับ แปดสี่ แปดห้า แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง กันสองสอง แปดแปด ครับ เท่าที่พ่อแต้มอ่านมานี่นะครับส้นกันอยู่หลายๆ แต่ส้นอยู่ที่แปดนะครับ เออแปดนี่ส้นกันหลายอาจารย์อยู่นะครับเนาะ ครับสังเกตเมื่ออาจารย์ ปู่ศูนย์เจ็ด แปดก็ยังมาติดอยู่บนอยู่คุณบ่ครับ อืมอยู่ล่างก็มี นะครับเอาขอให้แตกข้างบนข้างล่างเด้องวดนี้ นะครับเนาะ ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
ตัวแสดง
เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม
เฮ้ย
ไปต่อที่ปูสมหวังครับ ที่จริงแล้วเลขปูสมหวังงวดที่ผ่านมากะศูนย์แปดเด้อครับเด้อเข้าศูนย์แปดเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้เลขติดบนล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ส่วนจับคู่ก็มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สอง สาม สี่ สาม หก สี่ ห้าครับเน้นห้า สองตัวเดียวแขนๆนะครับ วิ่งรูด ห้ากับสองเน้นที่ห้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็หนึ่ง ห้า สองตัวเน้นนะครับ แล้วก็มีสี่ ห้า สอง หก ห้า สอง ครับส่วนเลขสี่ตัวก็สาม หนึ่ง ห้า สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม หก ห้า สอง รู้สึกว่าจะเน้นห้า สองตัวเดียวแขนๆเนาะครับเนาะครับเอาฉะนั้นแล้วเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะที่เนาะ ครับพอแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆปู่สมหวังนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม หนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาเขาตะเลขวิ่งนะครับ ครับงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์นะครับเนาะ ครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ เน้นศูนย์ แปดกับศูนย์ ศูนย์นะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ก็ขอให้เขาจับคู่นำเด้ออาจารย์หนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับขอเตรียมข้อขอบคุณในไลน์ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายครับเซียนหนองคายกับแปดกับเก้าอีกแล้ว นะครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดนะครับ ส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กับสี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับเนาะ ครับจับคู่หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ครับเน้นหก แปด หก เก้า ห้า แปด ห้า เก้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาก็เอานำก็ได้ นะครับ เอาพอแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาเด้อ หลังจากหลุดมาหลายงวดเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีนะครับ ครับงวดนี้อาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งรูดห้ากับแปดเห็นบ่ครับแปดก็ยังมาติดอยู่นี่อยู่นะครับเด้อแปด รู้สึกว่าจะส้นกันหลายอาจารย์อยู่แปดกับเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าสอง สามแปด ครับติดห้าก็สิมีห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าสองนะครับเนาะ ส่วนสามแปดเฮามักเฮาก็เอานำ นะครับเนาะ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางโอ้เซียนคนริมทางงวดนี้ ก็ส่งไหลเด้อครับถ้าพออาจารย์ให้เลขสามตัวมานำ นะครับ เอาทางนี้กับเบิ้งอัน เลขสองตัวกันเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับบนวิ่งรูดแปดกับเก้าอีกเลยครับแปดกับเก้าสังเกตมั้งเด้อครับเด้อบนล่างแปดนี่ส้นกันนะครับ เอางวดนี้จับคู่บนนะครับเนาะเจ็ดสามเจ็ดสี่ ครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ เก้าสามเก้าสี่ กันแปดห้าเก้าห้านะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็สองแปดสาม สองแปดสี่ สองเก้าสามสองเก้าสี่ ครับหลักลอยนะครับเนาะศูนย์กับสองนะครับ ส่วนล่างนะครับเจ็ดกับแปดนะครับเนาะวิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองกัน เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองนะครับ อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้อ เอางวดนี้ขอให้แตกสามตัวน้ำเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลครับเซียนป่าตาลแปดกับเก้าอีกแล้วครับวิ่งนะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะจับคู่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองครับกันแปดห้า เก้าห้าเนาะครับเนาะ เน้นตัวเดียวเฉียนเฉียนแปดหนึ่งนะครับ แปดสองเข้ามาเข้ากับน้ำกระไดเนาะครับเนาะส่วนแปดศูนย์ออกไปแล้ว หรือสิมาอีกเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาอันใดก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแลบาทนี่พ่อแลนอนนานะครับ ครับพ่อแลงอนนอนนาสองงวดแล้วเด้อเข้ามานะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ ทั้งสองงวดนะครับ เอางวดนี้พ่อแลให้มาเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดสี่กับสองเน้นที่สี่ นะครับ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองครับเน้น สี่สอง สองสองเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะครับเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียน โอพ่อแหลนอนนาเนาะครับเนาะขอให้เขาปังๆอีกงวดนี้ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะก็คือของพ่อแต้มนะครับ ครับก็บ่เว้ากันหลายเนาะของพ่อแต้มเนาะครับเนาะก็เห็นเห็นนำกันแล้วสูตรก็ได้ นะครับเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับเนาะครับงวดนี้ก็ได้แปดกับสาม ครับพ่อแต้มก็ได้เน้นแปดตัวเดียวนะครับ ก็มีแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับเนาะเอาส่วนเก้าก็เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดส่วนศูนย์ก็ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอา ขอให้เข้าปังๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วคันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม